ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมัดรวมหุ้นรอบบ่ายของเจ๊ฟองเบียร์ วันที่ 10 พฤศจิกายน 2568 แนวทางหุ้นนิเคอิรอบบ่าย วิ่งรูด 7 กับ 8 ฟัน 7 เจาะ 72 73 82 83 84 เม็ดเดียว 79 ชุด 3 ตัว 379 084 และ 572 แนวทางหุ้นจีนรอบบ่ายวิ่งรูด 1 กับ 9 ฟัน 9 เจาะ 10 12 13 90 92 เม็ดเดียว 98 ชุด 3 ตัว 398 601 295 แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบบ่ายวิ่งรูด 3 กับ 7 ฟัน 7 เจาะ 30 31 32 70 71 เม็ดเดียว 76 ชุด 3 ตัว 876 930 และ 471 ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย เจ๊ฟองเบียร์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ